ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาตกปลา กันที่หมายเดิมอีกแล้วนะครับแต่วันนี้คือบรรยากาศจะ ครึ้มมากเลยครับเพราะพายุเข้าตลอด อีกแล้วนะครับ น้ำก็เอ่อขึ้นมากเลยครับปกติตรงที่เราอยู่ตรงจุดนี้จะเป็นทาง รถผ่านนะครับ แต่ตอนนี้คือน้ำเอ่อขึ้นมาครับ แล้วเราต้องลงน้ำครับเพราะว่า ถ้าตก ข้างๆเนี่ย มันมีกอหญ้ามันเกี่ยว เบ็ดครับ อันนี้ก็คือก่อนหน้านี้ครับที่ตกได้นะครับ นี่ครับหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ไปได้ประมาณสัก10ตัวได้ครับ ครับเริ่มตอดแล้ว ปลามันขึ้นมาน้ำตื้นนะครับ ตกกัน3คันนะครับสายตานี้ต้องไวนะครับ ตอดไวมากครับ เพราะปลามันเป็นไซส์ตัวเล็กนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้นะครับ ต่อครับต่อแล้วต่อแล้ว ลากไปครับจมแล้วครับมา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 ครับอุ้ย
อุ้ยหลุดทุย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 ้
โอ ย
ใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ สู้กับเบ็ดเลยดึงหลุดไปเลยครับผม เสียดายจริงๆเลย ต่อนะครับจมครับจมมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวกับเท่ากับไซส์ที่หลุดเมื่อกี้เลยนะครับ
โอเครีบนะรีบเฟี้ยงก่อน
นี่ รีบนะครับโหปลากำลังมานะครับผม จมครับโอ้โหอยู่สู้ครับสู้ครับ อุ้ย เหวี่ยงแรงครับเหวี่ยงแรงครับนี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ต้องรีบครับผม ปลากำลังเข้าฝูงครับปลากำลังมาเป็นฝูงครับ เหยื่อจึงต้องมีหลายคันนะครับเพราะว่าเราใช้คันเดียวเนี่ย พอเวลามันติดปลาเนี่ยเดี๋ยว เหยื่อมันไม่มีลงไปล่อปลาตอนนี้เดี๋ยวปลามันจะไปที่อื่นครับเราเลยต้องใช้3คัน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่
ใช้เพราะว่าจะได้ไม่ขาด
ต่อนะครับต่อนะครับ บรรยากาศวันนี้มีลมทั้งวันนะครับ ลากแล้วครับลากแล้ว มาครับมาครับมาแล้วครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับผม ต่อสมสวย อีกคันครับอีกคันครับ คันนี้ตัด โอ้ยคันนี้สวยครับ ล่อนมาเลย นี่ครับ ต่อที2คันนะครับแต่คันหนึ่งไม่ได้ได้คันนี้ครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ จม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  มาครับมาครับโอ้ย จมสวยครับไซส์สวยด้วยครับผมดิ้นใหญ่เลยฮะดูครับ จับดีๆจับดีๆ ปลากินดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโชว์ใหญ่เลยฮะ คันนี้ตอดแต่ไม่ เคยวิทย์ได้นะครับไม่รู้เป็นที่อะไรครับ น้อยครั้งครับที่จะวิทย์ได้แต่คันนี้ตอดครับ เราสนใจคันพวกนี้ดีกว่าครับ ทุ่นมันจมสวยดีครับ มาครับนะครับมาครับมาแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ จมแล้วจมแล้วจมสวย รอ ไม่ดึงสักทีจมละมาแล้วมาแล้ว
หมอตะกลับ
อ้าวผิดคิวนะครับ ไม่ใช่ปลานิลนะครับปลาหมอตะกับครับผม มามันมีเหมือนกันนะครับ มาแล้วก็เอาครับผม ถึงจะผิดคิวครับแต่เราก็เอาครับ รอนานเลยตัวนี้ บรรยากา
ตัวเล็กอะปล่อยไปเถอะ
ศมืดแล้วนะครับ เราปล่อยไปนะครับ ตัวยังรู้สึกว่ายังเล็กอยู่ครับ ฝนก็เริ่มมาครับอากาศมืดขึ้น ทุกทีทุกทีนะครับ ต่ออยู่ครับคันนี้ต่อครับ ลากไปลากมาครับไม่ดึงให้จมสักทีครับ โอ้โหโดนครับโดนครับโดนครับ โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย2ตัวนะครับเมื่อกี้ก็ได้ปลาตะกับอีกแล้วครับผม จากที่ปล่อยไปเมื่อกี้มันมาอีกแล้วไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่ใส่ว่าตัวใหญ่
แต่ คนตกปลาบอกว่าคนละตัวนะครับรู้สึกว่าไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ น่าจะคนละตัวครับ เดี๋ยวมาตกกันต่อครับผม
อันไหนอะ
คันเนี้ยคันสีส้มคันกลาง เมื่อกี้มันตอดอยู่
อ๋อเรียนมา
เนี่ยตอดแล้วเห็นไหม ลากแล้ว
ไม่จัง
อมเหยื่อเปล่า ยังอยู่ยังอยู่ยังตอดอยู่นะ รู้สึกว่าทุ่นมันขยับอยู่
นู่นปลาฮุบเห็นปะ
นั่นๆๆตอดแล้วตอดแล้ว ตอดแต่ไม่ดึงอ่ะ เตรียมแล้วเตรียมลากแล้ว ตัวเล็กหรือเปล่า เอาต่อสองคันครับ เอาคันนี้จมก่อนมาทีหลังจะจมก่อนฮะไม่ได้ครับ เหยื่อไม่เสียด้วยเราดูคันนี้ครับ คันนี้ลากไปลากมานานแล้วนะครับ อ๋อโดนครับโดนครับโอ้โห อมเหยื่ออยู่นานครับผม ไหนขอดูหน่อยครับ กินนานมากตัวนี้ โอ้ยกินเหยื่อลึกครับกินเหยื่อลึกเลยครับ สมกับเวลาที่มันตอดจริงๆครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ด้านหน้ามีพายปลาขึ้นด้วยนะครับ เหมือนปลาพยายามจะเข้ามาครับแต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆ เอาอยู่โอ้แอบกินนิ่งเลย นี่ลองดึงมาส่งๆนะครับเพราะว่ามันตอดแล้วก็
มันเงียบ
มันเงียบไป ดึงมาอ้าวมันอมอยู่นานเลยครับ อุ้ยมาแล้วครับมาแล้ว ไซส์สวยจริงๆดูไซส์ครับ
กว่าจะได้นะกว่าจะได้นะ
ก็จะได้ตัวนี้ใช้เวลานานอยู่ครับตัวนี้
ตัวใหญ่แล้วมันระแวง
ใช่มันระแวงครับมันตอดนานอยู่ครับ ตอดหายหายตอดหายหาย ตัวนี้เหยื่อยาวนะเราต้องปล่อยให้มัน ลากนานๆหน่อยครับ ลากนานจนแบบนี้ครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าปล่อยให้ลากไม่นานนี่ก็
ไม่ได้
เราดึงไม่ได้นะครับ นี่ครับ
<laughs>
เราพอเริ่มจะรู้เทคนิค สักเล็กน้อยแล้วนะครับ
ยุโชว์ปลาเนาะ
นี่ครับดูครับเดี๋ยวดูโชว์ปลาให้ดูครับ นี่ครับดูแต่ละไซส์นะครับ จะเป็นไซส์ไล่เรียกกันนะครับ
เฮ้ยปลาต่อเธอ
เอาตอดอีกคันแล้วครับ
อย่าลีละ
ให้ดูปลาที่ได้เพลินนะครับด้านหน้าก็ตอดแล้ว ลากไปแล้วครับลากไปแล้วลากมาครับมาแล้ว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 หุย อันนี้ปลาชะโดนะครับ ตัวแรกของวันนี้ครับปลาชะโด ดิ้นใหญ่ครับชะโดครับ
เดี๋ยว
ไซส์พอได้ครับผม
อธิบายก่อนปลาชะโดกินลึก
ปลาชะโดนี่มันจะกินลึกนะครับ
กินลึก แล้วมันชอบกัดเบ็ด
ใช่ครับ ถ้ามันกินลึกมากบางทีมันจะเสียดสีตรงปลายเบ็ดแล้วมัน เอ็นเบ็ดมันจะขาดครับ
โอเค
ต่อแล้วนะครับต่อแล้ว มาครับมาครับ มาแล้วครับผมนี่ ต้องรอให้มันตอดนานๆนะครับเหยื่อมันยาวครับ อาจจะให้โชว์ปลาไม่ทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลา ที่อยู่ในน้ำที่มันมาเป็นกันเป็นฝูงเนี่ยเดี๋ยวมันจะ หนีไปนะครับเราเลยต้องรีบตกครับ มาเอา อ้าวผิดคิวอีกแล้วครับผม นี่ครับ ปลาขาวครับปลาขาว ไม่รู้ชื่ออะไรครับผมเรียกว่าปลาขาวไว้ก่อนครับ <laughs> เกือบถ่ายไม่ทันครับตัวนี้ ไซส์สวยครับ ให้ ชะโดผิดคิวครับ
ไม่เอาแล้วนะ
ตัวเล็กใช่ไหม ตัวนี้เราจะปล่อยครับตัวเล็กไป ปล่อยให้มันตัวใหญ่ขึ้นครับแล้วค่อยมากินเหยื่อเราใหม่ นะ ได้แล้วอ่ะ ไหนตัวขนาดไหน ตัวเล็กหน่อยแต่ก็ใช้ได้ ขนุนก็ตอดนะครับ จมเหมือนจะตอดสองคันนะครับ อ๋อมาครับ
ปลาตะเพียนขาว
อ๋อตะเพียนขาวนะครับ เริ่มจากเข้ามาบ่อยครับตะเพียนขาว แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศคือ เริ่มมีแดดอุ่นๆมาแล้วนะครับฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วนะครับ รู้สึกว่า พายุเริ่มจะจางลงนะครับ เมฆหมอก แสงเริ่มส่องมาแล้วครับ ให้มันลากนานๆหน่อย
ดึงยัง
อย่าง
ดึงยัง
ใจเย็น ให้มันตั้งตรงๆสวยๆก่อน
ไม่ตรงแล้วมั้ง
เอาเลยก็ได้
พอแล้ว
เอามาแล้วครับนี่ ใช้เวลานานพอสมควรเลยตัวนี้ เราต้องให้มันตอดนานมากๆครับก็จะได้ครับคันนี้ นานจริงๆครับคันอื่นไม่นานขนาดนี้นะครับ ลากซ้ายลากขวา ซิกแซกด้วย อุ้ยมาแล้วครับอุ้ยสายสวยครับ นี่ต้องปล่อยลากให้มันยาวๆจริงๆนะครับดูครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ไม่ลีลา
จะโดนนะ
อืม
เฮ้ยตัวใหญ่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  โหนึกว่าตัวเล็ก สู้เบ็ดเลยครับ นี่ นานจะได้ไซส์สวยๆทีนะฮะ ถึงจะดูยังตัวไม่ใหญ่แต่มันก็ โอเคนะครับ ดีกว่าตัวเล็กๆกว่านี้ฮะ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ปลาอะไรครับ
ปลาหมอตะกาบ
ปลาหมอตะกับอีกแล้ว นี่ฮะไทยใช้ได้อยู่นะครับปลาหมอตะกับ มันจะต่อสองคันเลยนะ คันนี้ต่ออีกสลับคันเนี้ย โดนไหมโดน หมุนติ้วเป็นลูกข้างไง ลากละลากละ ได้ด้วย นี่ นี่มันแท้อยู่ปล่อยนานๆเลย มาครับมาครับ นี่ครับ นี่ รอบนี้รอบเย็นนะครับ ของเจ้าคันนี้เลย ที่บอกช่วงเช้ามันไม่ค่อยกินนะครับ รอบเย็นเป็นตาของเขาครับผม ไปครับไปครับ โอ้ย นะ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยครับ กินทีเพอร์นะครับไอตัวนี้ ค่อยๆให้มันกินเรื่อยๆเหยื่อยาว เอานู่นครับเจ้านู้นก็ได้นะครับ โอ้โห เจ้านู้นก็ได้นะครับผม เอาสองคันติดต่อครับ ตัวแรกยังไม่ทันได้เก็บครับ มาอีกแล้ว ยังไงยังไงยังไงโอ้โหได้ครับได้ครับผม นี่นึกว่าไม่ได้นะครับ ไซส์สวยอยู่ฮะ โอ้สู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 ้ นี่ <laughs> จมโอ้ย ได้แล้วครับ อยู่ไกลหน่อยนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยครับแต่ก็ใช้ได้ฮะ เขาไม่มองเลยอ่ะ อ๋อผิดเองที่บอกว่าคันนี้คันนี้คันนี้ เอา มาครับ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  จะดูแอบกินอีกแล้ว ลายพอยต์ฮะ ลากลากฮะ เอามา นี่ฮะ โอ้ยทองนี่ป้องเลยฮะ อุ้ยมาแล้วมาครับมาครับ นะ อุ้ยสายใหญ่ โอ้ย นี่นะครับผม ผลงาน วันนี้ครับ ดูไซส์ครับผม มีตัวดีๆงั้นเลยนะครับนี่สารพัดปลาครับ ได้2สวกนะครับ สีเขียวของผมครับอันนี้สีดำ ของแม่ผมครับ ดูนะครับ มีแต่ไซส์งามๆครับกินทั้งวันนะครับ มีแต่ตัวดีๆงั้นเลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเรานะครับปลาเขาเราธรรมชาติ สวัสดีครับ